มากๆค่ะเป็นคลาสที่เรียนแล้วเข้าใจง่าย เรียนแล้วคิดว่าตัวเองทำได้แน่นอน แล้วก็จะนำไปใช้ค่ะ ขอบคุณโค้ชขวัญมากๆค่ะ
สุดยอดมากเลยค่ะ ซึ่งไม่เคยรู้เลยค่ะว่าการยิง ad โฆษณาจะต้องทำยังไงกลุ่มเป้าหมายแบบไหน แล้วก็ต้องเจาะคนแบบไหนที่เราต้อง
เรียนกับโค้ชจอมขวัญนะคะ ซึ่งเรียนแบบจับมือทำเลยนะคะ ทุกขั้นตอนนะคะ แล้วก็สอนได้อย่างละเอียด แล้วก็เข้าใจง่ายมากค่ะ
หากว่าเรากำลังสบายต้องปรบมือพัน หากว่าเราสบายต้องปรบมือพัน หากว่าเรากำลังจะเรียนกับโค้ชจอมขวัญปรบมือค่ะ
สวัสดีค่ะ กุ๊กนะคะณัชชาวชิระกนกโชติค่ะ วันนี้ได้มาเรียนกับโค้ชจอมขวัญต้องบอกว่าจริงๆแล้ว เทคนิคต่างๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราได้เรียนรู้มากจริงๆค่ะ ปกติแล้วนะคะกุ๊กทำงานก็จะเปิดร้านจิวเวลรี่นะคะ แล้วก็เป็นโค้ชสอนออนไลน์เหมือนกัน แต่ว่าเป็นทีมเล็กๆค่ะ วันนี้ได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ว่าไม่ว่าจะเราเข้าไปในกลุ่มเป้าหมายหรืออะไรต่างๆนะคะ ต้องบอกว่ามันเป็นเทคนิคที่บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำไปค่ะ ว่ามันเป็นจุดที่สามารถทำให้ ad เราอะเสียค่า ad น้อย แล้วก็คนติดตามเยอะ วันนี้ต้องบอกว่าคุ้มจริงๆนะคะ กับการเรียนรู้ระยะเวลาสั้นๆ โค้ชจอมขวัญเป็นโค้ชที่น่ารักนะคะ สอนแบบเป็นกันเอง ค่อยๆไป และทำให้เราเนี่ยเข้าใจตั้งแต่พื้นฐานจนถึงลงมือทำได้เลยค่ะ ขอบคุณจริงๆ
ค่ะสวัสดีค่ะโค้ชรักนะคะ ก็ต้องบอกว่าอดีตเดิมเป็นผู้จัดการร้านสปา แต่ปัจจุบันค่ะผันตัวเองมาเป็น ที่ปรึกษาทางการตลาดออนไลน์แล้วก็ขายออนไลน์ตอนนี้เลยนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้ได้มาเรียนกับโค้ชขวัญนะคะ ประทับใจมากๆค่ะ ได้วิธีการนะคะ เจาะกลุ่มเป้าหมายนะคะ เจาะลึกมากขึ้นนะคะ ว่าเราควรเลือกกลุ่มเป้าหมายแบบไหน ให้ตรงกลุ่มมากที่สุดนะคะ และที่สำคัญเลยในเรื่องของการตั้งยอดนะคะ การยิง ad ออกไปนะคะ ว่าเราควรจะใส่นะคะ ราคาเท่าไหร่เออต้องบอกว่าจุดนี้แหละค่ะที่เรามักจะพลาดกันนะคะ อย่าตั้งเลขกลมๆนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้ได้ความรู้ไปต่อยอดในการทำออนไลน์เพิ่มมากขึ้นมากๆ ต้องขอบคุณนะคะโค้ชขวัญของเรามากๆค่ะ ที่มาให้ความรู้และก็ประสบการณ์ดีๆแบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแหม่มค่ะประภาวลีอายุ สี่สิบสอง ปี เป็นแม่บ้านค่ะ ก็ ไม่มีอะไรเมื่อก่อนนี้คืออยากจะเรียน ad อยากจะขายของบนออนไลน์ แต่ว่าทำไม่เป็น วันนี้ได้มาเรียนกับโค้ชขวัญสุดยอดมากๆค่ะ เป็นคลาสที่เรียนแล้วเข้าใจง่าย เรียนแล้วคิดว่าตัวเองทำได้แน่นอน แล้วก็จะนำไปใช้ค่ะ ขอบคุณโค้ชขวัญมากๆค่ะ ขอบคุณ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ทิสานะคะ สุวิสาดีทิสค่ะ ปัจจุบันเป็นแม่บ้านนะคะ แล้วก็ขายออนไลน์ค่ะนะคะ ก็วันนี้ได้มีโอกาสเรียนกับโค้ชจอมขวัญนะคะ ซึ่งเป็นแบบ สุดยอดมากเลยค่ะ ซึ่งไม่เคยรู้เลยค่ะว่าการยิง ad โฆษณาจะต้องทำยังไงกลุ่มเป้าหมายแบบไหน แล้วก็ต้องเจาะคนแบบไหนที่เราต้องการ
ค่ะชื่อเอิมมี่นะคะ เอิมก็เคยเป็นอดีตพนักงานธนาคารมาก่อนเนาะ แล้วตอนนี้ก็ได้ แบบศึกษาด้านออนไลน์นะคะ แล้วทำธุรกิจออนไลน์อยู่เนาะตอนนี้ แต่ว่ามีพื้นฐานการยิง ad ที่น้อยมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่เคยไม่เก่งแล้วก็ทำไม่เป็นมาก่อนนะคะ เอิมก็ได้มาเรียนกับโค้ชจอมขวัญนะคะ ซึ่งเรียนแบบจับมือทำเลยนะคะ ทุกขั้นตอนนะคะ แล้วก็สอนได้อย่างละเอียด แล้วก็เข้าใจง่ายมากค่ะ
โค้ชพี่พรธนัทพรนะคะ ปัจจุบันเป็นพนักงานประจำแล้วก็เป็นนักธุรกิจออนไลน์แบรนด์บูมค่ะ ตอนนี้อายุ สี่สิบหก ค่ะ จะบอกว่าไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่แต่พอมาเรียนรู้ตรงนี้รู้เลยว่าได้เรียนกับโค้ชจอมขวัญแล้วเนี่ยได้รับการถ่ายทอดและเราเข้าใจได้ค่ะก็จะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ม้าวัลยานะคะ อดีตพนักงานประจำตอนนี้อายุ ห้าสิบสอง จะ ห้าสิบสาม แล้วค่ะ ปกติแล้วไม่รู้จักออนไลน์คอร์สออนไลน์เลย แต่ว่า Facebook ก็ให้คนอื่นทำให้ แต่ตอนนี้มาเรียนกับโค้ชจอมขวัญได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะสำหรับวันนี้ แล้วก็เราจะเอาไปปรับปรุงจากที่เราไม่เป็น วันนี้เราจะเอาไปทำแล้วก็ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองมากที่สุดค่ะต้องขอขอบคุณโค้ชจอมขวัญด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ จิรันธนาเพชรรัตน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อวุ้น หลังจากที่ได้มาเข้าคอร์สเรียนกับโค้ชจอมขวัญ สิ่งที่ได้รับมาเป็นประโยชน์กับตัวเองมากในการทำมาหากินในการที่นำไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจของตัวเองนะคะ ความรู้ที่ได้จากโค้ชจอมขวัญมีมากมายเลยค่ะ ทั้งในส่วนที่เราเคยรู้และเราไม่รู้สามารถนำมาประยุกต์แล้วก็เอาไปใช้ในธุรกิจของเราได้มากค่ะขอบคุณค่ะ
แนะนำตัวก่อนนะครับก็เมื่อก่อนเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับตอนนี้ก็ทำธุรกิจออนไลน์เต็มเวลาเลยวันนี้เนี่ยมาเรียนกับโค้ชจอมขวัญนะครับเกี่ยวกับ ของ Facebook Ad นะครับแล้วก็รู้สึกประทับใจมากๆนะครับสิ่งที่ได้เรียนรู้วันนี้เนี่ยมันมาจากการ ผ่านประสบการณ์มาเยอะแยะนะครับซึ่งมันจะทำให้เราเข้าใจ Facebook มากขึ้นแล้วก็เอาไปใช้ยิง ad ได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้อยากให้เพื่อนๆมาลองเรียนกันนะครับสวัสดีครับ
ทุกท่านให้ความร่วมมือดีมากนะคะ เกินคาดเลยนะคะ <laughs> น่ารักมากค่ะ
โค้ชจอมขวัญสุดยอดมาก เย้ ภาพนิ่งเลยค่ะ